สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนยางครับ จากเพิ่นใส่อัน ฮอร์โมนแน่สีดน้ำหมักแน่ เพิ่นเฮ็ดดีเลยครับสวนนี่เพิ่นสีดน้ำหมักพร้อมนี่ เพิ่นกำลังสีดอยู่นี่ครับพี่น้อง พี่น้องก็อยากมาอัปเดตว่าต้นยางหลังจากเจาะไปแล้วเนี่ยมันเป็นจังไดครับ เดี๋ยวสิถามเพิ่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนั้นเจาะอันใส่หยังก็เหรอ
ใส่ระบบฮอร์โมนเอทิลีน
โอ้ระบบฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
บานใส่อยุโดนบ่จังมาเปลี่ยนจากกรีดพวก
เกือบปีค่ะเกือบปีแม่น
ปี
ใส่แล้วคือมันบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง มันได้น้อยลงก็เลยมันบ่คุ้มค่าต้นทุนที่เราลงทุนไปนะคะก็เลยกลับมากรีด
กลับมากรีด
ค่ะ นี่ก็คือแผลที่เราผ่านการเจาะมานะคะมันก็สิดันขึ้นมาแทน
โอ้
เนื้อใหม่ข้างใน
ดันมาแทน
ค่ะก็มากรีดได้ปกติอยู่ค่ะบ่ได้มีปัญหาหยัง
หลังจากนั้นเนาะครับปีหนึ่งแล้วเขากลับมาเฮ็ดแบบระบบกรีดคือเก่า
ระบบกรีดคือเก่าแต่ว่าเน้นบำรุงเป็นหลักเลยค่ะอยู่ในป่ายางนี่บอกเลยว่าขาดกอแก้วบ่ได้เลยเพราะว่าหนึ่ง ปุ๋ยทางดินตอนนี้เว้าก็เว้ามันแพงเนาะค่ะบ่ว่าสิยี่ห้อใดก็คือดีเบิดใส่ได้เบิดแต่ว่ามันบ่มีทุนจะซื้อ
ต้นทุนมันสูง
ค่ะบ้านกอแก้วนี่ใส่เป้ภายหลังเอามันจังบ่เปลืองแห้ง ฉีดอาทิตย์ละ1เทื่อ
อาทิตย์ละหนึ่งเที่ย
ค่ะตอนนี้ที่กำลังฉีดอยู่นี่สิเป็นน้ำหมักมหัศจรรย์
โอ้
ที่ในคลิปของครูเสเอมบุญเสนานะคะ
โอ้คุกเอม
เอามาซอยเสริมกัน2ด้าน1กอแก้ว2ตัวนี้หลังฝนตกเนาะค่ะถ้าต้นยางที่ยังเปียกๆอยู่ จังซี่นี่สิเหมาะสมแห้งต่อการฉีดน้ำหมักเยี่ยมเพราะว่ามันจะขยายตัวได้ดี ค่ะขนาดต้นน้อยๆซ้ำนี่นะเวลามันออกลางเทื่อกระโปง 1,000 เนี่ยได้ครึ่งผลเนี่ยค่ะ นี่ก็คือการบำรุงแม่นต้นบ่ใหญ่อยู่ก็สร้างนะคะ
บ้านนี้จักมือสีเท่านึงตัวนี้
ตัวนี้นี่15มื้อแล้วก็เบิ่งฝนนำเป็นหลัก ถ้าหลังฝนตกปุ๊บเนี่ย อาจสิเลย15หรือเดือนละเทื่อก็ได้ขอแต่ว่าให้ฉีดหลังฝนตกมันจะดีกว่าแต่ว่าส่วนฮอร์โมนกอแก้วนี่ก็คืออาทิตย์ละครั้งเลยบ่เกี่ยวกับแห้งนะคะ
โอ้ โอ้
บ่เกี่ยวกับแห้ง
ตัวนี้ต้องฉีดให้ความชื้นเนาะน้ำหมักตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ต้องมีความชื้น ความซุ่ม เพิ่นก็ใส่เครื่องฉีดเลยนี่ครับพี่น้องโอ้ ฉีดรอบนึงมันจักถังนี่ถ้าถัง200 ลิตรนี่
ถัง200ลิตรเบิดประมาณ4ถัง5ถังเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดหลาย
โอ้เฮามัน
เฮาฉีดแค่ หลังฝนตก เพราะว่าน้ำที่มันซุ่มอยู่ในต้นยางนี่มันบ่จำเป็นต้องใส่หลายนะคะ
ตัวนี้หมักเองบ่
หมักเองค่ะ
หมักเอง เป็นสูตร
เป็นสูตรน้ำหมักมหัศจรรย์เพิ่นนั่นล่ะค่ะมันสิมี EM มีกากน้ำตาลมีเนเจอร์แคร์ ค่ะแล้วก็มีปุ๋ยเกล็ด ก็มีเกลือ ตามที่สูตรเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
บันหมักไว้จักมื้อจังมาสีได้นี่
15 มื้อค่ะ
โอ้15มื้อ
15 มื้อค่อยมาพ่นเทื่อนึงแล้วก็15 มื้อจังใส่ได้นะคะก็ใส่น้ำหมัก
โอ้
EM ในลิตรหนึ่งต่อน้ำเปล่า20 ลิตร ถ้าถัง200 ลิตรจังสิก็ใส่น้ำ EM อยู่10 ลิตรนะคะ
โอ้
ก็สิฉีดพ่นประมาณนี้ค่ะมันต้องคู่กันเพราะว่าปุ๋ยทางดินเฮาบ่มีมาเนี่ยมันสิลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยทางดินจากที่ว่าเฮาเคยใส่กระสอบละ1ไร่ต่อ1สอบเนาะค่ะมันสิกลายเป็นว่า สอบหนึ่งใส่2ไร่ถึง2ไร่ครึ่งก็ได้นะคะ
โอ้
เพราะว่าเฮามีปุ๋ย ทางลำต้นบำรุงให้มันทุกอาทิตย์อยู่แล้วโดยเฉพาะกอแก้วให้อาทิตย์ละเทื่อ
โอ้กอแก้วนี่อาทิตย์ละเที่ยนี่ก็คือสีใส่หนามันนี่เลยแม่นบ่
ก็กอแก้วอาทิตย์ละเทื่อส่วนน้ำหมักนี่แม่นฉีดใส่ต้นมันนี่ล่ะค่ะลดหน้ากรีดหน้าบ่กรีดก็ฉีดใส่รอบต้นมันนี่ล่ะ ก็เป็นน้ำหมักตัวนี้15มื้อเทื่อนึงก็คือมันมีปุ๋ยเกล็ดอยู่ในนี้นำอยู่แล้วเนาะค่ะ
โอ้
มันบ่แม่นว่าน้ำหมัก EM ซื่อๆมันเขาเอิ้นว่าน้ำหมักปุ๋ยแต่ว่ามันประหยัดต้นทุนกว่าที่เฮาสิไปซื้อปุ๋ยกระสอบสอบละ 1,100 1,200 มาใส่10ไร่กับ 13,000 14,000
มันต้นทุนรอบนึงนี่สมมุติเฮาสีดนี่15มื้อนี่คิดเป็นเงินนี่15มื้อนี่จักร้อย
จักสิว่าจักร้อยน้ำหมักถังหนึ่งถัง200 ลิตรในการหมักเทื่อหนึ่งนี่ มันก็ประมาณ600-700 บาทงบในหันแต่ว่าน่าฉีดได้ประมาณ5รอบนะคะ
โอ้ห้ารอบ
5 รอบ6 รอบ
ห้ารอบหกรอบก็ประมาณ3เดือน
ค่ะประมาณ3 เดือนต่อถังหนึ่งอันนี้คือเฮ็ดแบบซอบๆเด้
เออ อ่า
คันผู้ที่เพิ่นจัดเต็มกว่านี้
อ่า
เพิ่นก็ฉีดหลายฉีดให้เปียกแบบก็แล้วแต่ต้นทุนเพิ่นตัวนั้นคืออันนี้ทุนเฮาบ่หลายแต่ว่า
ครับ
มันก็ซอยลดปุ๋ยทางดิน
เออเออ
ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะคะจากที่เฮาเคยใส่10ก็เหลือ5 เพราะว่าเฮาแบ่งอีกครึ่งหนึ่งตรงจุดนั้นมาใส่ตรงนี้
เออ นี่ นี่แล้วเพิ่นฉีด ใส่ต้นเลยครับนี่ฉีดใส่ต้นแล้วแบบนี้
ตรงนี้นี่บอกเวลาน้ำยางมันออกให้เฮาหลายๆนี่
เออ
มันก็ทดแทนโดยการให้ปุ๋ยทางลำต้นทดแทนเอานะคะ
โอ้ ยังไงน้ำหมัก EM
ค่ะ
สูตรแม่สะเอมมาที่
คุณครู
คุณครูสะเอม
ครูสะเอมบุญเสนาอันนี้คือสูตรของเพิ่นที่เพิ่นว่าอยู่สกลนครที่ว่ายางที่ออกดีที่สุดในโลกหั่นนะคะที่เพิ่นโฆษณาของเพิ่นนะ
โอ้คุณ สูตร เออ เออ อันตัวนี้เราดังอยู่
ค่ะ
เคยได้ยินอยู่เคยเราเบิ่ง YouTube เราอยู่ อืม
ประมาณนั้นล่ะค่ะแต่ว่าก็ดีกว่าบ่เฮ็ด
อืม
แต่ว่าพี่กอแก้วอยู่นี่บ่ขาดบ่ได้เลย
กอแก้วนี่อาทิตย์ละเทีย
ค่ะ
สีรอบนึงนี่เบิดจักปีกอแก้วนี่
ประมาณ7 ปีนะคะในยาง800ต้นเนี่ย
7 ปีเนาะ ยาง800ต้นจักไรเหรอ
ถ้าเป็นไร่มันหลายไร่อยู่ค่ะแต่ว่าต้นยางที่กรีดได้ตอนนี้มัน800มันประมาณ12ไร่
มัน12ไร่
ค่ะช่วงพวกที่เป็นหน้าตายหรือว่าติดแดนจังซี่เฮานับใส่บ่ได้เลย มันมีต้นกรีดได้ต้นกรีดบ่ได้ต้นนั้นก็ต้องได้หักออก
บัดผลตอบรับจากเฮาสิใส่ปุ๋ยเคมีมา กับเฮามาสีตัวนี้มันแตกต่างกันหลายบ่
เติบหนึ่งอยู่ค่ะ
เพิ่มขึ้นบ่
แม่นได้น้ำหนักยางเพิ่มขึ้น ถ้ามีฝนเนาะค่ะเว้าถึงฝนน้ำฝนเป็นหลักก่อนเพราะว่า ฝนนี่คือโตประเด็น สำคัญสุดที่เฮ็ดให้ยางมีน้ำกินแล้วก็มันสามารถผลิตน้ำได้แต่ว่าพี่ฮอร์โมนนี่ฉีดมาแต่ใดแล้งก็ฉีดบ่ได้กรีดก็ฉีดสะสมไว้เรื่อยๆ
แม่น สะสมอาหาร
ค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้ก็
นี่
แต่กี้มันขายขี้เนาะค่ะขายขี้ก้อนถ้วยบานซุมื้อนี่มันขายน้ำ สถิติสูงสุด ยางอายุ13ปี800ต้น สถิติสูงสุดวันอาทิตย์ก่อนๆนะคะ303กิโลนี่คือขายน้ำยางสด
303กิโลมันกิโลจักบาทน้ำยางสด
ค่ะ น้ำยางสดกิโลละ40บาท 41บาท
เปอร์เซ็นต์ ได้บัด
เปอร์เซ็นต์30 32
เปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามันเป็นยางหน่อยถามว่า ได้เปอร์เซ็นต์สูงบ่ก็บ่สูงแฮงเพราะว่ายางมันอายุ12 13ปี
คือ
คันยางอายุ20ปีขึ้นคือสวนป่าจังซี่เพิ่นก็สิ37 38ค่ะ
คือในน้ำหนักยางซ้ำนี่ยางเฮาบ่ได้พักแม่นบ่
บ่ได้พักเลย
คือนี่เพิ่น
ฟ้าแล้งมาตลอดค่ะ
นี่เพิ่นมีระบบน้ำนี่
คือใส่ระบบน้ำ
นี่
หน้าแล้งก็รดน้ำให้
เนี่ย
ใส่หัวสปริงเกอร์คือท่อบ่ได้ทากาวเนาะค่ะก็สูบท่อลงยาวลงไปเลยทั้งพุ่น ก็ติดหัวสปริงเกอร์ทุกเส้น
นี่เพิ่น
รด บ่มีการหยุดเพราะว่าหยุดบ่ได้รายจ่ายเฮาออกซุมื้อก็เลยทำการ
ตาแรก
หยุดนำหมู่บ่ได้
หด ก็เลยหดน้ำเบา
รดน้ำทดแทนแล้วก็กรีดฟ้าแล้งมาตลอดจนมาฮอดหน้าฝนเฮ็ดตั้งแต่ปีกายมา2ปีแล้วค่ะ ที่แบบว่าตั้งแต่มีระบบน้ำก็เลยเริ่มบ่มีการพักหน้าแล้วหั้นน่ะ
โอ้บ่พักยางแต่ว่าเฮาหดน้ำซอยมัน
รดน้ำซอยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น การพักหน้าก็ถือว่าดีอยู่เพราะว่าหยังบ่ถ้าเฮาบ่มีระบบน้ำก็บ่ควรฟ้าแล้งดอกเพราะว่ามันสูญเสียน้ำหลายแล้วมันบ่มีหยังทดแทนเนาะค่ะ
ที่เฮาบ่อยากพักบ่เป็นหยัง
สอบละ 1,100 1,200 เนาะค่ะปุ๋ยเคมีบ่ว่าสิเป็นยี่ห้อใดก็สร้าง
สีฮอร์โมนผสมน้ำเนาะ
ก็ตาม แม่นค่ะฮอร์โมนกอแก้วเนี่ยมันก็เลยขาดบ่ได้เพราะว่ามันทดแทน แน่แฮ่งออกให้เฮาหลายเท่าใดก็แฮ่งต้องบำรุงให้เพิ่น
บานนายางมันสิเป็นไงเวลาฉีดฮอร์โมนแล้วนี่ความนิ่มนวลกับ
อุ้ย
ต่างกันบ่
กรีดง่ายแฮงค่ะ อยู่นี่หน้ายางนี่บ่ที่ว่าเคยเหนียวๆเคยกรีดยากตั้งแต่ก่อนบำรุงพุ่น สิแข็งเลยค่ะมีดนี่หักดูแฮง ขนาดว่าเป็นเปลือกแรกเด้บ่แม่นว่าเปลือกทับ2ทับ3ซ้ำก็ยังเฮ็ดให้มีดหัก
โอ้อันกรีดมีดนี่ยังหักอยู่บ่มีด
หักเพราะว่าเปลือกยางมันแข็ง
โอ้
บาดนี้พอเปลือกยางนิ่มกรีดง่ายนี่บ่ มีดนี่ ปานกันล่ะค่ะกับปอกเปลือกบักแอปเปิลหรือว่าเปลือกบักแตงกวา มันสิพลอยจั่งซั้นเลย มันสิแบบว่า
เสียงดังซีดแชดแคดเลยเนาะ
มันสินุ่มแฮงนะคะ แม่น เปลือกนุ่มกรีดง่ายนำ การสิเฮ็ดให้มันออกบางๆ มันก็มีโอกาสได้ดีกว่า ถ้าหน้ายางมันแข็งแฮง มันเฮ็ดบางบ่ได้ มันต้องเกาะแต่ละเทื่อออกบักหนานะคะ นี่
สุดท้ายนี่ฝากเบอร์โทรพี่น้องแหน่ ถ้าพี่น้องสนใจน้ำหมักแหน่ เฮ็ดจั่งใด กอแก้วแหน่ สิปรึกษาได้บ่
อ๋อ เรื่องยางพาราก็ได้อยู่ค่ะ
ขอเบอร์โทรแหน่
เบอร์โทร 065 ค่ะ 373 4106 เนาะค่ะ แม่จิวไฮตาก
ครับ
ตรงนี้สามารถติดต่อได้ค่ะ ฮอร์โมนกอแก้ว
ครับ
ก็ขายให้นำคือกัน
ครับ ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้ล่ะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นก็ว่าทำลายสถิติอยู่เลยครับพี่น้อง กรีดวันเดียวนี่ 300 กว่าโลนี่ครับ ยาง 800 ต้น ถ้าพี่น้องกรีดยางพี่น้องก็สิฮู้อยู่ดอกว่าจักต้นจักต้นมันสิได้เท่าใดนะ คำนวณเบิ่งครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ